สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับมาดามอีกคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้มาดามจะมาวางแนวทางของลาวสามัคคี มื้อนี้เป็นวันที่ 7 เนาะค่ะเนาะ เป็นวันที่ 7 จะมาวางแนวทางลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ เป็นจั่งใด มีไผได้ไผตามกับเลขลับนางฟ้าบ่ แตก 3 ตัวโต๊ดนะคะ จั่งใดก็กราบขอบบุญขอบคุณเจ็ดเซียนดังนะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่อง กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขทุกตัว ให้มาแค่เป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมเนาะ บ่ว่าสิเป็น FC ใหม่ FC เก่าที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง เลขลับนางฟ้าเข้าไปเต็มๆ สองตัวไม่ผ่าน ผ่านสามตัวไปเลยพ่อแม่พี่น้อง แจ๋วบ่ สุดยอดสุดปังบ่ สองตัวบ่ไปละ มันด้านได้พะนะ ไปสามตัวเลย ของเลขลับนางฟ้า มื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามอง เลขลับนางฟ้า ให้มาลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ รูด 1 กับ 3 สองตัวสี่หาง 14 16 34 36 เบิ้ลจะเป็น 11 33 สามตัวสามหาง สามตัวก็จะมี 134 136 113 สองตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ 3 รูดที่ 3 เน้นไปที่ 34 36 สามตัวเน้นสองหาง เน้นไปที่ 134 136 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าวันนี้แล้วไปต่อเนาะ เป็นของใคร เป็นของเลขมีที่มา ต้องกราบขอโทษขออภัยจับคู่บ่เข้าเนาะ หลังจากเข้าสองงวดติดเด้พ่อแม่พี่น้อง เลขมีที่มาเข้าไปสองงวดติดๆ เนาะ วันที่ 4 31 วันที่ 5 71 สองงวดติด แต่ถือว่ายังไม่หลุด 6 ยังมาให้เห็น จับคู่ให้ไม่ถึง ให้ 61 ออก 62 ให้ 61 ออก 62 มื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับเลขมีที่มา จับตามอง จับตามองลาวสามัคคี 2 ทุ่มครึ่งคืนนี้ รูด 8 กับ 0 2 ตัว 4 หาง 81 83 01 03 เบิ้ลจะเป็น 88 00 3 ตัว 3 หาง 081 083 003 เอาสิเป็น 008เด้นี่ แม่นบ่เพิ่นให้มาจังสั่นบ่ โอ้สงสัยเพิ่นเอาตัวนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่ะตามนั้นเนาะแม่นแม่นแม่นเพิ่นให้มาแบบนี้ 2 ตัวเน้น 2 หางเน้นไปที่ 81 83 3 ตัวเน้น 2 หาง 081 083 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาเนาะค่ะเนาะ อันเที่ยวผิดของเพิ่นหลายมาดามกะย่านผิดของเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวก็ของผู้นั้นผิดของผู้นี้ผิดอยู่มาดามก็ได้อ่ะต่อไปเป็นของชอเชษชัย หนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่อ ของชอเชษชัยถือว่ายังบ่หลุดเนาะ8ยังมาให้เห็นทั้งบนและล่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า รัฐบาลลาวสามัคคีออก826ล่างออก78 8มาทั้งบนทั้งล่าง ตัววิ่งตัวรูด ของเพิ่นยังบ่หลุดเนาะแตก3ตัวผ่านมาแล้วนะของชอเชษชัย ของชอเชษชัย วันที่2แตก3ตัวเด้ ของช่อเชษชัย วันที่2แตกไป3ตัว แล้วก็ยังบ่หลุดแต่ จับคู่บ่เข้าแต่ว่ามีตัววิ่งตัวรูดเนาะค่ะเนาะตัววิ่งตัวรูดเข้าตลอดมื้อนี้ผู้ใดเป็นแฟนคลับ มาจับตามองจับตามอง ว่าของชอเชษชัยจะเป็นจังใดโอ้ยเสียงเคียงเพิ่นดังๆพ่อแม่พี่น้อง เอามาต่อบาดนี้เสียงเคียงเพิ่น อันหาเสียงพ่อแม่พี่น้อง หาเสียงอันสทอีหยังนี่ล่ะเนาะเทศบาลเพิ่น อ่ะของชอเชษชัยให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้4กับ6 2ตัว4หาง2ตัวก็จะมี48 40 68 60เบิ้ลก็จะเป็น44 66 3ตัว3หาง468 460 446 2ตัวเน้น2หางเน้นไป3หาง2หางพ่อแม่พี่น้องอุ้ยตาบ่ดี เน้นไป2หาง8 48แล้วก็60 3ตัวเน้นหางเดียว460เอาแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง แล้วไปต่อเป็นของใครโอ้ตาบ่ดีเนาะนี่เนาะมาดามสะพ่ออ่านหยังก็บ่ถูกละแม่ สิบ่ได้ไปผ่าตาอีหลีบ่พ่อแม่พี่น้องตาข้างขวานี่ไปแล้วเด้ หลับตาจั่งซี้บ่เห็นเด้ตัวหนังสือ สะพ่ออ่านผิดอ่านถูกขออภัยเด้อติ <laughs> บ่ว่าเฒ่าเด้พ่อแม่พี่น้อง เลขล็อกกิ๊กพารวย ล็อกกิ๊กพารวยก็ถือว่าผ่านพ่อแม่พี่น้อง ตัววิ่งตัวรูดยังมาให้เห็นของเพิ่นแตก3ตัวกับผ่านมาแล้วคือกันเด้ล็อกจิกพารวยเห็นบ่นี่งวดวันที่3นึงเด้บ่โดนเด้พ่อแม่พี่น้อง ยังบ่ทันโดนเด้ค่ะแล้วก็มาวันที่4เป็นใดวันที่4ก็มาเข้าตัววิ่งตัวรูดแล้วก็ยังไม่หลุดมื้อนี้ถ้าผู้ใดสิตาม ล็อกจิกพารวยของเพิ่น2งวดติดพุ่นเด้ทั้งแตก3ตัวอีกเนาะ เดินดีอยู่ลาวสามัคคีเพราะว่ามีกันทุกวัน สลับซับเปลี่ยนกันเข้าอยู่ละพ่อแม่พี่น้องสำหรับ FC บอกว่าสิตามของไผละมาดามจังสิเข้า อันนี้ก็ เฮ็ดจังไดล่ะฮึพ่อแม่พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณซะแล้วล่ะพิจารณาสูงๆ ว่าของไผสิเป็นตาเขาแล้วของเพิ่นชนกันตัวใดแน่เนาะ เอาว่ากันไป อัน ขึ้นอยู่กับดวงแน่อยู่ดอกมาดามว่าแต่ว่าอย่าว่าเด้อดวงว่าซั่น คนที่บ่รักเดียวใจเดียวถ้ารักเดียวใจเดียวตามของไผตามแต่ของผู้นั้นนี่เข้าแท้แน่นอนบ่มือนึงกับมือนึงส่วนที่เข้าก็วินคือว่าแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องอ่ะจับตามองวันนี้ล็อกจิกพารวยจะแตก3ตัวอีกไหม เลขล็อกจิกให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้3กับ5 2ตัว4หาง3 6 3 7 5 6 5 7เบิ้ลก็จะเป็น3 3 5 5 3ตัว4หางโอ้3ตัว3หาง3 5 6 3 5 7 3 3 5 2ตัวเน้น2หางเน้นไปที่3 7 5 6 3ตัวเน้นหางเดียว3 5 6แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของ เลขล็อกจิกพารวย ต่อไปเป็นของเซียนหนุ่มของเซียนหนุ่มกับท่านหลุดพ่อแม่พี่น้อง6ยังมาให้เห็นเนาะจับคู่ให้6 8เด้แต่ว่าเพื่อนเอา2มากันกลาง6มาให้เห็น ถือว่ายังผ่านอยู่เนาะอ่ะมื้อนี้มือใหม่ไปใหม่ ของเพิ่น ของเซียนหนุ่มผู้ใดเป็นแฟนคลับรักเดียวใจเดียวที่เหนียวแน่น ของเพิ่นก็ถือว่ายังบ่หลุดจับคู่เข้าไปวันที่3 1 2เด้อค่ะเด้อวันที่3วันที่4วันที่5วันที่6มื้อนี้เป็นวันที่7เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูด ลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้0กับ2 2ตัว4หาง04 05 24 25เบิ้ลก็จะเป็น00 22 3ตัว3หาง024 025 002 2ตัวเน้น2หาง เน้นไปที่04 25 3ตัวเน้นหางเดียว 025 แคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มวันนี้เนาะโอ้หนาตึบผู้ได้ของเซียนหนุ่มก็ได้ ของเซียนหนุ่มก็หนาตึบผู้ได้พ่อพี่น้องอากราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่ม ไปต่อเป็นของซองสุวรรณอ้าวตัววิ่งตัวรูดเขาหลายคนอยู่พ่อแม่พี่น้องถือว่าบ่หลุดเนาะของซองสุวรรณก็เข้าไปที่2จับคู่ให้25ออก26มื้อนี้ว่าสิเป็นจังใดเอาผู้ใดเป็นแฟนคลับจับตามองตามต่อพ่อแม่พี่น้องเอาประวัติเพิ่นเป็นจังใดล่ะคือผู้อื่นคือให้เบิ่งบัดสิว่าเนาะบัดของข่อยคือบ่ให้หมู่เพิ่นเบิ่งเนี่ยมาดามติผู้น่ะตัววิ่งตัวรูดของเพิ่นมาทั้งบนทั้งล่างพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็ยังไม่หลุดวันที่2ยังไม่หลุดนะอ่ะมื้อนี้มาไปใหม่มื้อนี้ว่าสิจับคู่เข้าบ่เนาะซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้2กับ4 2ตัว4หาง2ตัวก็จะมี20 21 40 41เบิ้ลก็จะเป็น22 44 3ตัว3หาง240 241 224 2ตัวเน้น2หาง2ตัวเน้นไปที่20 40 3ตัวเน้นหางเดียว240แคปหน้าจอ แล้วไปต่อเป็นของดารามาดามพ่อแม่พี่น้องกราบขอบคุญขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะเด้อดารามาดามบ่ผ่านเป็นจังใดเจ้ามาดามมื้อนี้เจ้าสิไปบ่นี่ลาวสามัคคีลาวพัฒนาฮานอยมื้อนี้ว่าจังใด3อย่าง20มาดามให้วันนี้รูดลาวสามัคคี สองทุ่มครึ่งคืนนี้6กับ8 2ตัว4หาง61 62 81 82เบิ้ลก็จะเป็น66 88 3ตัว3หาง681 682 668 2ตัวเน้น2หาง61 682 3ตัวเน้นหางเดียว682แคปหน้าจอถ้าใครจะตามของดารามาดามมื้อนี้เนาะกราบขอบบุญขอบคุณเกียรติเซียนดังเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทั้งช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ่ะเลขทุกตัวให้แค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะเนาะกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆโอ้ลืมให้เบิ่งเด้อวันที่5เข้าอยู่เด้อของมาดามเว้ยบัดสิจบแล้วยังมาซ้ออีกอยู่บ่มาดามติงวดที่ผ่านมาบ่เข้าแม่พ่อแม่พี่น้องอ่ะคลิปนี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดีเอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะลาวสามัคคีคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ